ว่าทุกมือนี่เขาค่อยเขาติด
สมจิตการช่างนะครับอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรวันนี้ test ไอ้นี่ซะหน่อยนะครับ โปรเจกต์ รถแทรกเตอร์ ผสมผสานเครื่องเจาะนะครับ เรียบร้อย ใช้เครื่องยนต์แทรกเตอร์นะครับ ปั่นปั๊มแล้วก็มาทำงาน มีเสาสูง5 เมตรนะครับ4 เมตร 50 ถึง5 เมตร แล้วก็ติดขาค้ำคู่นะครับขายาค่า ยกลอยเลยโอ้ยมันยกลอยสิ ยกแทรกเตอร์ลอยได้ ปวดขึ้นด่วนเลยโอ้โห อูแห้งขนาดเลยวะ ได้สองเลย สวยงามครับสวยงาม การออกแบบที่
เอาของญี่ปุ่นเลย40 บาท
ดีเยี่ยมนะครับ นี่นะครับ เป็นแทรกเตอร์เลย
ของแม่จัมโบ้ของญี่ปุ่น อยากได้เด็ดเขาน่ะ20 บาท เขาไม่หนักว่า
หน้าที่รถคันนี้ก็ไปเกิดป่านะครับปลูกทุเรียนเฮ้ย โซ่เบอร์100สเปค100 เมตรวะนี่100บวกๆนะครับ นะ ดึงก้านวะ หัวติดวินพร้อมโฟวิวแบบโฟวิวบ่ โอ้เยอะแยะเลยนะครับ จะบอกใหญ่ โอเค โอเคป่ะ อะไร เราส่งมาถ่ายแล้วพี่เอายาวๆเลย ทำงานควบคู่เลยนะครับ อยากตักก็ตักไปอยากเจาะก็เจาะไป สบายสบาย เอาโอเค เสร็จแล้วนะครับตัวนั้นแล้วก็มีเนี่ยสองตัวนี้ แล้วขึ้นโครงใส่กระบะ เตรียมพร้อม แล้วก็เสร็จแล้วนะครับรอทำความสะอาด
ตัวเหลี่ยมนี่ปูตั้งเพื่อ ตั้งตัวม้วน
โอเคสบายสบาย ติดต่อเข้ามานะครับเน้นโทรนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ คุยกับช่างได้เลยราคากันเองกันเอง จัดไปอะไรก็มี แยกชิ้นขายครับขอบคุณครับ